สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายครับ มื้อนี้นะครับได้เวลา ประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งพี่น้อง แต่ว่าแดดนี่โอ้พุ่นนะ ก็ได้เวลานะครับ เอาควายลงมา นอนน้ำแม่น้ำเบิ่งครับควายมุดน้ำ <laughs> ห่อนความมันห่อนเบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นนะ นี่คือวิถีควายของคนเลี้ยงควายครับส่งมอบบรรยากาศ อ่า ควายลงนอนน้ำแมบน้ำให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ในมื้อที่อากาศร้อน แดดร้อน ฝนก็บ่ตกนะครับ พี่น้อง ก็ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้ รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ รับชมกันว่านี่คือภาพบรรยากาศ ของบ้านเฮาซุมื้อนี้ก็คือ อ่า แดดร้อน นะครับ แดดร้อน ฝนก็บ่ตกนะครับฝนก็บ่ตกนะครับ เบิ่ง ส่งความสุขส่งบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องผู้ที่ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ทาง ไกลทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ เออก็ส่งมอบบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน นะครับก็ นี่แหละครับวิถีอีสานบ้านเฮาวิถีบ้านๆอยู่ไร่อยู่นานะครับ ก็ดิ้นรนคือกันนะครับ ดิ้นรนคือกัน อ่าดิ้นรน ในยุคที่ราคางัวราคาควายที่ตกต่ำหลายนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าสุผู้สุคนนะครับ พี่น้อง ให้พี่ให้น้องสู้ๆกันต่อไปนะครับ อืมสู้ๆกันต่อไป อย่า อย่าท้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอย่าท้อ ผมก็ส่งภาพบรรยากาศ คือกันนะให้พี่ให้น้องได้รับชม ในช่วง เดือนที่โหดร้าย <laughs> เดือนที่เป็นเดือนร้อนเนาะพี่น้องเนาะเดือนเมษาเดือนห้า อืม นี่คือหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ร้อนคักร้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะ ร้อนคักร้อนแน่ จั่งใดก็ ฝาก ดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของดูแลเจ้าของ อืม นี่ ส่งภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชม กันนะครับ พบพ้อกันซุมื้อ นะครับ ใน วิถีบ้านๆนะครับ รูปแบบ การเลี้ยงควายนะครับ ส่งมอบความสุขเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สู้ๆครับอืมสู้กันต่อไป เออเฮ็ดจั่งใดบ้านเฮามันแล้งเพิ่นว่า นะครับ สู้ดิ้นรน อืมสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อเจ้าของนั่นแหละพี่น้อง อืมชีวิตคนเกิดมาก็ต้องสู้อยู่แล้วเนาะ ฮะเป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันสู่ผู้สู่คน อ่าส่งมอบภาพบรรยากาศ ควายนอนน้ำเย็นๆฝากพี่ตอนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สำหรับผมพายุเขยภูไทเขาวงมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ